ฮัลโหล สบายดี FC
ไปเอาของเจ้าล็อกลงพุ่นน่ะ
เดี๋ยวก็ไปเอา เพราะว่าข่อยมีโอกาสได้มาเจอเจ้าจะๆ นี่ก็ถือว่าดีหลายแล้ว
จ้า
FC ตัวยงพี่น้องเอ้ย ได้จักรถแล้ว นี่ของซุเจ้าหมดเลยปะนี่ บ่
ข่อยหมดนี่แหละ ก็ขึ้นหลายแท้
ไทข่อยก็หลายคือกัน ไทข่อยก็มันหลายเที่ยวได้ แต่ว่าไทข่อย
มันหนักคอละ
แต่ไทข่อยผัดรถคู่เฮือนได้ บ่ ไทข่อยเอารถไถมาคู่เฮือนได้
เออ คู่เฮือนนั่นแหละ แต่ว่าคิดดีหินนี่คือมันหลายแปลกแท้
บ่หลายคือกัน รถหนึ่งคือกัน แม่น รถหกล้อ
ตั้งแต่หน้าบ่าวโซ่ อันบ่าวโก้ผมมาฮอดพี้ได้ ค่อยขนได้
คือกัน รถจักคันในซุเจ้าเนี่ย เออ คือยังบ่ทันแล้วเลยเนาะ
ห้าคันก็ได้ ห้าคันก็ได้สามเที่ยวนี่ละได้
ถืกมาขี้หินคือกันก็ไทข่อย ไทข่อยก็ถืกมาขี้หิน ทราย
มาขนขี้ทรายมาถืกของให้นะพวง ไป 10 รถแล้วล่ะ
เอ้า ไปถืกของเขา
จักเป็นอะไรบ่ฮู้
เลยขนให้เขาฟรีๆ 10 รถ
จักแล้วเขาว่าว่าสิมาขนซ่อยปัญหา แต่เขาสิมาบ่
เจ้า มันรวยเขาก็ตัดลูก เขาก็ไปเรื่อยๆ ให้เขาไปแล้วเอาของมาขนของเราต่อเรื่อยๆ แล้วเลย หมดเขาเลยของเราเนี่ย
เออ เอาแล้วซุเจ้าละบ่ฮู้บ่ว่าเป็นของเขาเจ้าจองไว้แล้วนะ ไปขนของเขาเจ้า 10 รถแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเว้าตามหลักกะ
อยากให้เขามาขนอีก 10 เที่ยวเลย
เว้าตามหลัก ตามหลักจะลักษณะเขาบ่ได้บอกซุเจ้าไปขนนั่นนะ
เขาบ่ได้บอก
แล้วบัดนี้เขาสิบอกว่าความผิดอยู่ที่เจ้าแล้ว ที่ข่อยบ่มาขนให้ก็แล้ว นั่นแหละ ก็ลอง ถ้าเกิดว่าเพิ่นโตเฮานะ ประมาณว่าตกลงกัน ตกลงกันว่าสิมาซ่อยขนคืนให้ ก็ต้องถามคือเพิ่นอีกรอบนึงนั่นแหละ ให้เข้าใจเพิ่นเข้าใจโตนะ เห็นใจนะ ว่าง่ายๆ คือเห็นใจกันนะ
เขาสิมาบ่เท่านั้นล่ะ บ่มาก็รวยเขารวย รวย
ถือว่าเจ้านี่ก็ใส่ใจเรื่องเวียกบ้านการเมือง ฮัลโหล สบายดีเจ๊ดาว เฮ็ดหยังเนาะอยู่ในนั่นเนาะ เอาหมูเจ้าอยู่นี่บ่ ข่อยคือเห็นหมูนะสาวเหมือนเรามาจับมื้อเช้านี่ เออ หมูเจ้าอยู่หม่องนี่บ่ จักโต
เดียว
เจ้าจ่งไว้กินดองลูกชาย
บ่ ลูกชายบ่ได้มัก
แม่นหมูเจ้านี่คือบ่เอาหยังให้มันกินเลยบ่ อย่าเลี้ยงเลย ขายซะ แพงบ่ขาย แพงเจ้าก็เลี้ยงมันดีๆ แม่ มันคือจ่อยแท้นี่นะ
เอาลูกออกจากโรงขาย
เออ เอาสู้ๆ จ้า เป็นกำลังใจให้ โอเค โอเค โอเค
หลายก็ต้องได้เฮ็ดให้แล้ว
แม่น มันเป็นหน้าที่เฮา หาไปเป็นกำลังใจให้
ลอกข้ามาเป็นนักเรียนใหม่เลยบ่ เรียน ม.จ.